สวัสดีครับ มาอยู่กับ FAROZER นะครับ มาอยู่เกม GTA San มาอยู่กับเซิร์ฟเวอร์ Morgan City นี่แล้วครับ จากคลิปที่แล้ว ผมพาทุกคนไป ทำงานที่ได้ EXP ดีแล้วก็ได้เงินด้วยนะครับสำหรับมือใหม่ แต่ว่าครั้งนี้เราจะไป จุดบอกจุดขายจกปูนอะทุกคนอาจจะไม่รู้ว่าจกปูนนี่มันขายอยู่ตรงไหนใช่ไหมล่ะครับ จริงผมก็ไม่รู้หรอกครับ ก็ขับไปมั่วๆครับขับไปเรื่อยๆ ก็ถ้าทุกคนอยากรู้แล้วว่าที่จกปูนอ่ะมันขายกันตรงไหน ก็ไปดูคลิปกันเลยครับ Let's go ขั้นตอนแรกนะครับผมหารถครับหารถสักคันหนึ่ง โอ้จักรยาน แถวนี้มีแต่จักรยานนะทุกคน ท่านผู้ชมครับแถวนี้มีแต่จักรยานครับท่านผู้ชม กด แต่ผมพอดีผมมีรถมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วมั้งครับใช่ ทุกคนมีรถคันไหนก็เอารถคันนั้นแหละไป แล้วก็ที่แผนที่ครับ แผนที่ปั๊บ ก็แบบเลือกเป้าแบบจุดหมายครับจุดหมายที่จะไปคือแบบ จากที่ผม ดูแล้วนะฮะ มาถึงก็โดนขโมยรถเลยครับทุกคน ท่านผู้ชมดูดิมาถึงก็โดนขโมยรถแล้วท่านผู้ชมโอ้โห เดี๋ยวสิ เสือนี่มันเถื่อนแถวนี้มันเถื่อนครับ ก็ขี่ ขี่ไปตามจุด mark เลยครับ ไปครับจังหวะนี้ไป เรื่อยๆครับ รถใครไม่รู้ ตอนนี้ผมไม่มีปูนนะครับเพราะไม่ได้จกมาแต่ว่า ไม่เป็นไรผมแค่จะมาบอกจุดขายก็พอละ แต่คุณอาจจะไม่รู้นะครับ ใบ้นะครับบอกใบ้ เลยบอกจุดขายเลย เราจะมาถึงที่เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวสายนี้น่าจะเป็นที่ขายปูน ที่จกได้ ก็ อยากรู้ว่าอยู่ตรงไหนก็ หาครับอยู่ในนี้แหละครับ ก็ มันอยู่ในอันนี้แหละครับที่ผมมาร์คไว้นี่แหละ ก็แบบ หาครับอยู่ตรงไหนผมก็ขอไม่บอก สถานที่จุดขายแล้วกัน เฮ้ยไม่ ผมก็ขอไม่บอกว่าเขาอยู่ตรงไหนแล้วถ้าทุกคนเข้ามากันเอง แล้วก็ ใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ ช่องFAROZERด้วยนะครับ พี่หลามผมเนี่ย ก็คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้ คลิปหน้าจะเป็นไรฝาก กดติดตาม เฮ้ย อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยล่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ บ๊ายบาย